สวัสดีทุกๆคนนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือโทรศัพท์ Samsung Galaxy A54 นะคะ ที่เราเพิ่งซื้อมา และหลาย ๆ อย่างในเครื่องเนี่ยก็จะยังเป็นค่าเริ่มต้นของเครื่องอยู่ วันนี้เราก็เลยจะมาทำวิดีโอการตั้งค่าเครื่อง Samsung A54 จากค่าเริ่มต้นของเครื่องแบบนี้ ให้กลายไปเป็นแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เราเปลี่ยนเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือแถบการนำทางค่ะ ค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบปุ่ม 3 ปุ่มด้านล่าง ซึ่งมันไม่ค่อยจะสะดวกนะคะ อย่างเช่น เวลาเราต้องการจะย้อนกลับเนี่ยเราก็จะต้องมากดตรงด้านล่างอย่างเดียวเลย วิธีการเปลี่ยนนะคะ ให้เข้าไปที่การตั้งค่าไปที่จอภาพเลื่อนลงมาเนี่ยจะมีคำว่าแถบการนำทางอยู่ กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่าทางการปัด ทีนี้มันจะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมอีก ให้เรากดไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ เลื่อนลงมาทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีให้ปรับความไวของท่าทาง ของเราเนี่ยก็จะเลือกปรับเอาไว้ให้น้อยที่สุด เพราะว่าชอบเผลอปัดเป็นย้อนกลับทั้งๆที่แค่จะเลื่อนเฉยๆ ทีนี้พอเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถย้อนกลับได้เลย โดยการปัดจากทางด้านข้างของจอทั้งสองด้านแบบนี้ แนะนำให้ลองใช้ดูค่ะ เพราะว่ามันจะสะดวกกว่าเดิมมากๆเลย ต่อมานะคะเราจะไปเปลี่ยนพวกธีมแล้วก็พวก wallpaper ของเครื่องกันค่ะ กดค้างที่หน้าจอแบบนี้นะคะ ตรงด้านล่างจะมีคำว่าธีมอยู่ ให้กดเข้าไป ก็จะมีธีมมากมายให้เลือกเลย มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินเนาะ พอเราเลือกอันที่ชอบได้แล้วเนี่ยก็กดใช้งานได้เลย ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนหมดเลยทั้ง wallpaper ไอคอนแอป สี always on display แต่ว่าถ้าใครไม่อยากให้มันเปลี่ยนทั้งหมดขนาดนั้นนะคะ ให้ลองไปที่ wallpaper และสไตล์ค่ะ เขาจะมี wallpaper ให้เลือกหลากหลายแบบเลย และเราก็ยังสามารถไปปรับเปลี่ยนตรงจานสีนะคะ มันจะเป็นชุดสีที่เขาจัดมาแล้ว สีมันก็จะเข้ากันแบบนี้เลย แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเลือกใช้ wallpaper จากแอป Good Lock ค่ะ แอปนี้นะคะสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Galaxy Store ค่ะ พอเราเข้ามาในแอปเนี่ย ให้เราเข้าไปตรงคำว่า Wonderland ในนี้จะมี wallpaper ที่มันเป็นแบบแอนิเมชันอยู่ เวลาที่เราเอียงโทรศัพท์เนี่ย wallpaper มันก็จะขยับไปด้วย สวยมากๆ แล้วเราก็ยังสามารถปรับแต่งมันได้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของการตั้งค่า เราจะตั้งค่าให้ปุ่มด้านข้างเนี่ยกด 2 ครั้งแล้วเข้าแอปที่เราต้องการค่ะ ให้เข้าไปในคุณสมบัติชั้นสูง เลือกปุ่มด้านข้าง ในส่วนของกด 2 ครั้งเนี่ยให้เปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าจะเปิดกล้องด่วนหรือว่าจะเปิดแอป ส่วนเราเนี่ยก็จะเลือกเป็นแอปเครื่องคิดเลขเอาไว้เนาะเพราะว่าเราใช้บ่อย เวลาที่เราจะเข้าเครื่องคิดเลขเนี่ยเราก็แค่กด 2 ครั้งที่ปุ่มด้านข้าง แล้วก็จะเข้าใช้ได้เลย ยังคงอยู่ในหน้าคุณสมบัติชั้นสูงนะคะ ให้เข้าไปตรงคำว่า Labs ค่ะ ถ้าใครที่ชอบแบ่งหน้าจอบ่อยๆเนี่ย เราแนะนำให้เปิด 2 อันล่างเอาไว้ค่ะ มันจะทำให้เราสามารถแบ่งหน้าจอได้โดยการใช้ 2 นิ้วเลื่อนขึ้นจากด้านล่างแบบนี้ หรือกดตรงมุมย่อลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ อีกการตั้งค่าหนึ่งนะคะ จะอยู่ในแอป Good Lock ที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนให้เวลาเข้าดูประวัติแอปเนี่ยมันเป็นรูปแบบอื่น ให้เข้าไปตรงคำว่า Home Up จากนั้นเข้า Tag Changer นะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 6 แบบ ของเราที่ใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบ Stack แล้วก็แบบ Vertical List ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถทำได้ผ่านแอป Good Lock ก็คือการตั้งค่าหน้ารวมแอปค่ะ ยังคงอยู่ในหน้า Home Up เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้เข้าไปที่ Home Screen กดเปิดแอป List เอาไว้ หน้ารวมแอปของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้หน้ารวมแอปอยู่แล้ว การตั้งค่าให้แอปมันกลายเป็นรายการรายการแบบนี้เนี่ยก็จะดีสำหรับเรามากกว่าเดิมค่ะ ต่อมานะคะ การตั้งค่าที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเราเนี่ยก็คือโหมดและกิจวัตรนั่นเองค่ะ ไปเริ่มที่โหมดกันก่อนเลยนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้แอปไหนใช้งานได้ อันไหนใช้ไม่ได้ วิธีการก็คือให้เข้าไปที่แอปโหมดและกิจวัตร ถ้าใครยังไม่มีอยู่บนหน้าจอนะคะ ก็ให้กดค้นหาได้เลย กดไปที่เพิ่มโหมด จากนั้นก็ตั้งชื่อโหมดเปลี่ยนสีไอคอนอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็กดเสร็จสิ้น ในส่วนของจำกัดการใช้งานแอปเนี่ยก็ให้เลือกแอปที่เราจะใช้นะคะ อันอื่นๆที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยเวลาเราเปิดโหมดนี้มันก็จะใช้ไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนวอลเปเปอร์ได้ด้วย พอเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ลองกดเปิดโหมดดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อมานะคะเราก็จะมาสร้างกิจวัตรค่ะ ให้กดไปที่กิจวัตร กดสัญลักษณ์บวกตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าหากเนี่ยกดเข้าไปแล้วก็เลือกเริ่มด้วยตนเอง ก็คือกิจวัตรจะเริ่มเมื่อเรากด widget นะคะ หรือถ้าใครต้องการให้มันเริ่มโดยเป็นเงื่อนไขอื่นก็ได้เหมือนกันค่ะ เช่นให้กิจวัตรนี้เริ่มตอนเราเชื่อมบลูทูธหรือเริ่มตอนเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนจากนั้นนะคะให้เลือกไปที่แอป เราเลือกเปิดแอป หรือการดำเนินการในแอปค่ะ ตรงส่วนนี้เนี่ยลองเลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการให้ widget ของเรากดแล้วทำคำสั่งอะไร ของเราเนี่ยก็คือจะเลือกเป็นแอป Wallet Story ก็คือพอกดแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มรายการให้เราเลย มันจะไวกว่าเวลาเราเข้าจากตัวแอปโดยตรงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดบันทึกแล้วก็ตั้งชื่อเปลี่ยนไอคอนเปลี่ยนสีสัญลักษณ์อะไรได้ตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็กดบันทึกแล้วก็มันจะถามเราว่าจะเพิ่ม widget ไปที่หน้าจอไหมเราก็เพิ่มเลยก็ได้ มันก็จะเหมือนเราได้ปุ่มกดที่เราตั้งค่าเองเนี่ยขึ้นมา1อัน พอเราลองกดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลย สะดวกกว่าเดิมมากๆค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาจัดหน้าหลักกันค่ะ หน้าแรกเนี่ยก็จะให้เต็มไปด้วยแอป แล้วก็ widget ที่เราใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็จะรกๆหน่อยแต่ว่าเน้นใช้งานสะดวก ส่วนหน้าที่2เนี่ยก็คือใช้บ่อยลงมานั่นเอง ส่วนหน้าสุดท้ายก็คือจะเป็นปฏิทินเฉยๆ เอาไว้ดูภาพรวมว่าในแต่ละวันเนี่ยมีกำหนดการอะไรบ้าง สำหรับบาง widget นะคะที่มันอาจจะเป็นหมวดหมู่เดียวกัน หรือบางอันที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการเห็นมันอยู่บนหน้าจอตลอดเวลาเนี่ยเราก็สามารถซ้อน widget เอาไว้ได้นะคะ วิธีการทำก็คือให้กดเลือก widget ขึ้นมา 1 อันก่อน แล้วก็กดค้างที่ widget นั้นๆนะคะ มันจะมีคำว่าสร้าง stack ให้กดเข้าไป แล้วก็เลือก widget ที่เราต้องการจะซ้อนได้เลยค่ะ มาต่อกันที่แผงควบคุมด้านบนนะคะ เราจะเลือก 6 อันที่เราใช้บ่อยเนี่ยมาไว้บนสุด เวลาเลื่อนลงมาจะได้ไม่ต้องเลื่อน 2 ครั้ง แล้วที่เหลือก็คือจะเรียงตามที่ใช้บ่อยๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะตั้งค่าให้หลอดปรับความสว่างมันขึ้นตลอดเวลาด้วยนะคะ ปกติเวลาที่เราจะปรับแสงเนี่ย เราก็จะต้องเลื่อนลงมาแบบนี้ แล้วก็เลื่อนอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะขึ้นหลอดปรับความสว่างใช่ไหมคะ วิธีการนะคะก็คือให้เรากดไปที่จุด 3 จุดด้านบน เลือกคำว่ารูปแบบแผงด่วน ตรงการควบคุมความสว่างเนี่ยให้เลือกแสดงตลอดเวลาเอาไว้ ทีนี้พอเราลากแผงควบคุมลงมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะคะ ไม่ต้องเลื่อนลงมาอีกรอบหนึ่ง ต่อมานะคะเราจะมาตั้งค่า Edge Panel ค่ะ ถ้าใครที่ด้านข้างไม่มีแผง Edge เนี่ยให้เข้าไปค้นหาในการตั้งค่าแล้วก็เปิดมันขึ้นมานะคะ ในส่วนของการตั้งค่าแผงนี้นะคะ มาแก้ไขที่หน้าแรกกันก่อนเลย หน้าแรกเนี่ยเราจะใส่เป็นแอปที่เราใช้เป็นหน้าต่างลอยบ่อยๆ รวมถึงแอปที่เราเข้าบ่อยด้วยนะคะ จะได้เข้าถึงได้ทุกที่ไปเลย หน้าถัดมาของ Edge Panel นะคะ เราตั้งใจว่าจะให้เป็นเครื่องคิดเลขเหมือนกับเครื่องเก่าที่เราใช้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีมากับตัวเครื่องนะคะ ให้เข้าไปโหลดที่ Galaxy Store นะคะ ค้นหาว่า Calculator Panel นะคะ แล้วก็กดติดตั้งได้เลย แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราค้นหาแล้วแต่ว่าไม่เจอนะคะ ก็เลยแชร์ลิงก์จากอีกเครื่องนึงมาก็เลยดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวยังไงเราจะทิ้งลิงก์ที่เราดาวน์โหลดเนี่ยเอาไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ อีกอันนึงนะคะที่เราจะเพิ่มก็คือ clipboard จากที่เราได้ใช้เครื่องหนูเนี่ยก็ได้รู้ว่าใช้ Edge Panel อยู่แค่บางหน้าเท่านั้นนะคะ รอบนี้ก็เลยจะเพิ่มหน้าเอาไว้แค่ที่ใช้ก็พอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปรับแต่ง Samsung A54 เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครมีการตั้งค่าอื่นๆที่อยากบอกต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย